ผมแม็กก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยครับ วันนี้อยู่ผมลิซ่าทีวี วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Iruna นะครับ จะเล่น Iruna แบบ เราจะเป็นผู้เล่นใหม่นะ เริ่มจากศูนย์นะครับผม เริ่มจากศูนย์ไปถึง quest จนจบเลยนะ ผมก็อยากจะเสพเนื้อเรื่องนะครับนะตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมก็ไม่เคยเสพเนื้อเรื่องของมันเลยนะ จนอยากจะทำคลิปของตัวเองแล้วก็กลับไปดูที่หลังนะนะเรามาเริ่มตั้งชื่อกันก่อนเลย เอาชื่อนี้แหละ ส่งผม นี่เลย เอาไปไตเติ้ลเฉยอ่าผมขอตัดคลิปตรงนี้ มาแล้วนะฮะ เราก็จะมาพบกับเด็กสาวนะ มีคนมาถึงที่นี่แปลกจริงๆ เธอคือ อ๋อ นักผจญภัยสินะ ฉันชื่อรอย เพส เป็นคนของคาวาลานติดอาวุธแห่งสาธารณรัฐปาลูลูยินดีได้รู้จักนะ ยินดีได้รู้จักครับ แล้วมีธุระอะไรถึงได้มาถึงเมืองนี้งั้นเหรอ ถึงจะพูดว่าอย่างนั้น แต่ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ถามว่าที่นี่มีอะไรนั่นเหรอ เธอมาโดยไม่รู้อะไรเลยงั้นเหรอ ผมเพิ่งล็อกอินเมื่อกี้เองครับ ทั่วบริเวณที่เขตพวกเราสถานะสถานรัฐปาลูลูกับจักรวรรดิซูวีเนียกำลังทำสงครามกันอยู่ อ๋อ เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งเมืองที่เขียวขจีอย่างไบรูนก็ไม่มีที่ให้เห็นอีกต่อไปแล้ว ในตอนนี้พวกเราคาวาคาวาลาติดอาวุธ คอยเฝ้าระวังอยู่บริเวณนี้ แต่ช่วงนี้พวก monster มีเยอะมาก ผิดหูผิดตา แค่คนในคาวาลาไม่สามารถดูแลอย่างทั่วถึงได้อีกต่อไป ใช่แล้วคุณนักผจญภัย ถ้าเกิดมีเวลาว่างมากพอ มาช่วยกันหน่อยสิ แน่นอนว่ามีของตอบแทนให้นะ ขอร้องละ เย้เราก็ตอบรับไปนะฮะ ขอบคุณมากเห็นสิ่งปลูกสร้างอยู่ตรงนั้นไหม นี่มัน ที่นี่กลายเป็นแนวหน้าในสงคราม เคยเป็นบทอันงดงามมาก่อน แต่โดนไฟสงครามเผาทำลายจนสิ้น หมดสิ้น ท่านบาทหลวงที่เคยดูแลที่นี่เล่าว่าในนั้นมีสิ่งที่สำคัญถูกเก็บรักษาอยู่ นั่นก็คืออะไรเหรอครับ แล้วที่ใต้ซากอิฐพวกนั้นก็มีสิ่งประกายออกมา ฉันคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งนั้นแหละ แต่ทำยังไงก็สัมผัสนั้นไม่ได้ เลยอยากให้คุณนักผจญภัยช่วยสักนิดนึงได้หรือเปล่า ไปดูให้หน่อยเถอะนะ Yes sir เอาละเราก็ จะสัมผัส ไป โบสถ์ที่ในอดีตเคยเป็นสถาน ที่อันงดงามมาก่อนแต่ตอนนี้ถูกเผาทำลาย เสาก็หักพังลงมาที่มุมหนึ่งของผนังมีอะไรบางอย่างส่องแสงอยู่ โอ้เราก็หยิบมานะ เราได้รับจอกศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องเฟสไม่ใช่แล้ว เอาละนี่ก็จะสอนต่างๆควบคุม ไป เอ๊ะสัมผัสแสงนั้นได้หรอสุดยอดไปเลย คนในคาวาลาไม่มีใครสักคนสัมผัสได้สักคนเลยเนี่ยรู้ไหม ยังไงก็ขอบคุณมากนะที่เอาจอบศักดิ์สิทธิ์มาให้ งั้นฉันขอตัวเอาไปให้ท่านบาทหลวงก่อนนะ ครับผม ลอยถือ จอกศักดิ์สิทธิ์วิ่งไปแต่ไม่นานก็ถือจอกศักดิ์สิทธิ์กลับมา กลับมาแล้วท่านบาทหลวงดีใจมากเลยล่ะ แล้วก็จอกศักดิ์สิทธิ์ใบนี้ ท่านบาทหลวงก็บอกว่าให้เธอเก็บไว้ แล้วบอกว่าถ้ามีโอกาสพบท่านธิดาเอ้เทพธิดาโซฟิส ค่อยนำมาใช้ นะครับเทพธิดาโซฟิส แล้วก็เราได้รับจอกศักดิ์สิทธิ์นะ ข้าเองก็ไม่ค่อยเข้าใจความคิดของท่านบาทหลวงเท่าไหร่ แต่ อาจจะเพราะเธอเป็นคนแรกที่สัมผัสมันได้ ถ้าเป็นคุณนักผจญภัยอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะ จนถึงเวลานั้นก็เก็บรักษาไว้ดีก็แล้วกัน ครับผม แล้วก็นี่เป็นของตอบแทน มันน่าจะมีประโยชน์ต่อการผจญภัยครั้งนี้ ครับเราจะได้ยามานะรีเวต้าเอ็ม ปุ่มแล้วเราก็ level up แล้วก็เราจะเจอกับเด็กสาวนะฮะ เดี๋ยวเธอหยุดนะ เธอคนนั้นก็ร้อง ช่วยกันหน่อยสิ เจ้าจาโคมันขโมยหยาดน้ำแห่งเทพธิดาไป เออจาโค เอ้าตรงนั้นไงไอ้นั่นคือแหละคือจาโค <laughs> มันหนีไปตัวนึงแล้ว ฉันไล่ตามตัวที่หนีไปฝากจัดการอีกตัวหนึ่งได้นะ <laughs> เด็กสาวเขาวิ่งไล่ไปนะ ถ้าวิ่งเทเฟี้ยวจัด แล้วเราก็จะมาตีกัน อืม หนึ่ง นะเราก็จะได้ เราก็ให้หยาดน้ำแห่งเทพธิดาไปนะ ขอบคุณมากเท่านี้พวกเราก็สามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไปได้อีกสักระยะแล้ว อืม เอ๊ะไม่รู้จักหยาดน้ำแห่งเทพธิดางั้นเหรอ ใช่แล้วครับผม นี่เธอไปอยู่หลังเขาไหนมาเนี่ยหยาดน้ำแห่งเทพธิดาคือคริสตัลแห่งพลังงาน ของโลกใบนี้เลยนะ ว่ากันว่าคือหยาดน้ำตาของเทพธิดาแห่งสายพันธุ์สปีเชีย สปีเชีย <laughs> หนึ่งในเทพสิบสององค์ที่สร้างโลกใบนี้ ก็คือเกมนี้จะมีเทพสิบสององค์นะครับแล้วก็สปีเชียเนี่ยคือหนึ่งในเทพของสิบสององค์ที่สร้างโลกใบนี้นะ ที่หยดลงมาสู่พื้นดินแล้วฝังเป็นคริสตัล แค่มีหยาดน้ำนั้นเพียงเล็กน้อยก็สามารถช่วยเรามีชีวิตได้อย่างสะดวกสบายเลยล่ะ อย่างนะหยาดน้ำเทพธิดาที่ เธอช่วยเอากลับคืนมาก็สามารถใช้เป็นพลังงานในแคมป์ผู้อพยพได้ถึงหนึ่งสัปดาห์เลยนะ แต่ก็มี คนบางกลุ่มพยายามใช้พลังอันมหาศาลนั่น ในการทำสงคราม ขอโทษด้วย พูดไปพูดมากลายเป็นเรื่องใหญ่ กลายเป็นเรื่องน่าหดหู่ไปซะแล้ว จะว่าไปฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่เนาะ ฉันชื่อทิเลียเซ ลิวิสยินดีที่ได้รู้จักนะอ๋อนางชื่อทิเลียนะฮะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ แล้วนี่เป็นของตอบแทนที่ช่วยเอาหยาดน้ำเทพธิดามาคืนให้รับนี่ไปสิ เราก็ได้รีเวต้าเอ็มมานะ รีเวต้าคือจะช่วยฟื้นฟูพลัง ตอนสู้กับ monster รับทราบ แล้วเธอเป็นนักผจญภัยจริงๆใช่หรือเปล่า ทำไมชุดถึงมันดูลำลองขนาดนั้นล่ะ หรือว่าเพิ่งออกผจญภัยไม่นานมางั้นหรือเปล่า ผมเพิ่งทราบมาเมื่อกี้เองนะครับ ใช่แล้วครับ นั่นสินะเป็นการพบที่ถือ เป็นวาสนาเดี๋ยวฉันจะไปบอกเรื่องของเธอในวานากับเธอกับวานาเอาไว้ก่อน เธอค่อยตามไปคุยกับคนชื่อวานาในฐานทัพไบลูน ถึงเขาจะดูไม่ค่อยรับแขกแต่ก็คงต้อนรับเธอได้อยู่แหละ เราก็จะไปพบกับวานานะฮะ แล้วเราก็เดินไป ฮะมาถึงแล้วฐานทัพไบลูนครับ นี่ก็คนชื่อวานา หืม ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนโอ้ไม่ต้องผจญภัยสินะ ใช่แล้วครับ ฉันชื่อวานาเป็นรองหัวหน้าคาวารานติดอาวุธ ได้ฟังเรื่องของเธอมาจากที่เลียบ้างแล้วล่ะ เป็นนักผจญภัยหน้าใหม่สินะ เป็นคนแปลกตาดีนี่ งั้นอธิบายเรื่องนี้ ที่นี่ให้ฟังหน่อยก็แล้วกัน อันนี้ก็จะอธิบายนะฮะ นี่คือเต็นท์ของผู้นำ คาวารานติดอาวุธแล้วก็เต็นท์ของศูนย์บัญชาการ ของคาวารานติดอาวุธของแห่งปาลูลูด้วย รวมถึงที่พักอาศัยของกองคาวารานถ้าอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่เลวร้ายนักหรอก ส่วนนี้ ก็เป็นร้านตีเหล็กของดีรอนเป็นร้านที่ดูแลการบำรุงรักษาอุปกรณ์และการตีเหล็ก ทางด้านหลังเป็นร้านขายของเบตเตอร์เลของซาโต เป็นร้านซื้อขายวัตถุดิบต่างๆและให้บริการโกดังเก็บของด้วย ที่อยู่ด้านในสุดก็คือร้านผสมของของ เทเลนาเป็นร้านที่ผสมยาต่างๆ ในฐานทัพของเราก็มีประมาณนี้แหละ ว่าเราเรียกที่นี่ว่าฐานทัพไบลูน โอเค เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ หืม ทำไมฉันถึงทำหน้าเบื่อโลกอย่างนั้นเหรอ ก็บรรยากาศมันอึ้มครึ้มเลยสิ รอบๆไบลูนี่ มี monster ปรากฏตัวออกมาจำนวนมาก สร้างความเดือดร้อนให้คนแถวนั้นไม่น้อยเลย ฉันเองก็อยากไปช่วยใจแทบขาด แต่คาวาลานติดรุดอยู่ในช่วงทำสงครามเย็นกับซูวีเนีย อยู่พากันออกไป พวกนั้นก็จะบุกเข้ามายิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ใช่แล้วคุณนักผจญภัย เธอช่วยไปจัดการ monster พวกเราทีได้ไหม ถ้ายอมช่วยแล้วก็จะมีของตอบแทนด้วยนะ อืม รับทราบครับ จะช่วยงั้นเหรอ งั้นฝากด้วยนะ เดี๋ยวช้าก่อน ฉันได้ฟังเรื่องของเธอจากที่เรียนมาบ้างแล้ว ดูจากสภาพเหมือนจะไปเดินเล่นมากกว่าไปต่อสู้ จริงๆนั่นแหละ ช่วยไม่ได้ เอางี้แล้วกัน ฉันจะเบิกอาวุธคาวาลานติอาวุธให้เธอเอง ถ้าไปใช้อย่างน้อยจะดีกว่า ไปสภาพนี้มันละมั้ง นี่ครับเราก็จะได้ พวกนี้มานะ เป็นดาบแล้วก็ธนูแล้วก็คาถานะ แล้วก็แหวนทองแดง อย่าเพิ่งดีใจไป อุปกรณ์ห้ามไม่ติดให้เรียบร้อย มันก็ไม่มีความหมายหรอกนะ อันนี้ก็จะเป็นสอนติดตั้งต่างๆนะ แล้วก็จะข้ามไปเลย ผมจะใช้เป็นธนูแล้วกัน หืม ไม่ได้ติดกรอาวุธมางั้นเหรอ อุปกรณ์ที่ไม่ไม่ได้ติดมันก็ไม่มีประโยชน์นะ รู้ไหม อุปกรณ์อันนี้โอเคแล้วใช่ไหม โอเค ถ้าเธอบอกโอเคก็โอเค หลังจากนี้จะได้อาวุธต่างๆ อีกมากมายจากการผจญภัย ก็จำเอาไว้หน่อยละกัน แค่ได้มาแล้ว ไม่สวมมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ รับทราบ ตอบดีๆ อันนี้ก็จะเป็นสอนทะลุงนะ สอนการตีเหล็กนะเลย ว่าไงนะ ไม่มีทั้งสปีน่าและหินแร่งั้นเหรอ เฮ้อ มีชีวิตรอดถึงที่ได้ไงเนี่ย ฉันจะให้สิทธิ์ของตัวเองเบิกสตามิน่า เอ้ย <laughs> สปีน่ากับหินแร่คาวาลาน ให้ก่อนก็แล้วกัน ลืมบอกไป สปีน่าคือค่าเงินประเทศนี้นะ แล้วก็จะได้เฮมาไทกับเงิน ห้าพัน เราก็ต้องไปทะลุงนะ กับดีรอน โทษที่ร้านยังไม่เปิดนะ หรือมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่า มาตีเลยครับ เธอเป็นนักผจญภัยมือใหม่สินะ ฉันชื่อดีรอน เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แค่ ด้านการตีเหล็กเท่านั้นแหละ <laughs> ครับสับ เฮ้อ ว่าไงนะ อยากให้ใช้หินแร่เพื่อช่วยทะลุงอุปกรณ์ให้งั้นเหรอ ก็ได้อยู่ แต่ต้องเสียเงินนะ ครับ มีเงินอยู่ห้าพัน ได้ทั้งสองอย่างจากวารานแล้วนะเหรอ เห็นว่าเป็นนักผจญภัยไม่ไง หรอก จะทำให้ก็ได้นะ เอาอาวุธ อันนี้ก็จะเป็น อาวุธหรือเครื่องป้องกันออกที่อยากจะอัปเกรดออกมาสิ แล้วก็เอาสปีน่ากับหินแร่ออกมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นการสอนตีเหล็กนะ ตึ๊บ ปึ๊บ ไปเลยฮะ ค่าใช้จ่าย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เราก็ตีเสร็จแล้ว อืม ทำดีมากเลยแหละ เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นยอดเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าการอัปเกรดจะประสบความสำเร็จไปด้วยดี ต่อจากนี้เธอจะได้อุปกรณ์มากมายจากการเดินทาง แล้วการทะลุง ที่ร้านตีอาวุธ เวลาไปสู้กับ monster ก็จะสบายขึ้นแหละ อย่าลืมซะละ รับทราบครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่เธอจะไปจัดการกับ monster มีอีกเรื่องที่อยากจะรู้เอาไว้ ให้เธอรู้เอาไว้ นั่นคือ status point ยังไงล่ะ อืม คืออะไรงั้นเหรอ ทำไมทำหน้างงแบบนั้นล่ะ ฉันจะอธิบายให้เธอฟังเอง พร้อมหรือยัง ในการพวกเราที่กำจัด monster ได้ ก็จะเก็บประสบการณ์ ครบกำหนดแล้ว ก็จะทำให้เราเก่งขึ้น นั่นเรียกกันว่า level up level up แล้ว ทั้งพลังและความสามารถต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างธรรมชาติ นอกจากพลังเพิ่มขึ้นอย่างธรรมชาติแล้ว ยังมีส่วนที่เรา ที่เราสามารถได้ด้วยความตั้งใจของเรา แต่จะเลือกได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น นั่นคือ status point เมื่อ level up หนึ่งครั้งก็จะได้สาม status point แต่อย่างที่เคยบอกไปเมื่อครู่ การใช้ status point ที่ได้ไปครั้งหนึ่งแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนนำกลับมาได้อีกครั้ง ดังนั้น ก่อนใช้ควรไตร่ตรองรอบคอบ point ทั้งหมดนั้นมีหกประเภท บันทึกเกี่ยวกับประเภทของมัน นี่นะก็จะเป็นต่างๆ เอส ที อาร์ โจมตีกายภาพ เอ็น ไอ ที เฮ้ย ไอ เอ็น ที ก็มีการโจมตีเวท วี ไอ ที ก็ เพิ่ม เอช พี แล้วก็พลังป้องกัน เอ จี ไอ เพิ่มความเร็วการโจมตีแล้วก็หลบหลีก ดี อี เอ็กซ์ เพิ่มความแม่นยำ แล้วก็ความเร็วในการไล่เวท ซี อาร์ ที ก็โจมตี critical เข้าใจแล้ว ครับผม ย่อไปเลย งั้นมาลองอัปเกรดพลัง อันนี้ก็จะเป็นการสอน ในการอัปเกรดต่างๆนะ ผมก็จะข้ามไปเลย ตอบได้ดี งั้นจะพูดถึงเรื่องข้อมูล monster ที่ให้ไปจัดการแล้วนะ monster ที่อยู่ทางทุ่งราบมีเชน ดูเหมือนเธอจะมีแผนที่อยู่แล้วใช่ไหม จุดวงกลม แสดงในแผนที่หมายถึง มีทางเชื่อมต่อกับที่อื่นอยู่ จำเอาไว้ให้ดี ครับผม แล้วนี่เป็นรายงานชื่อ monster ที่ให้จะให้ไปจัดการ เราก็จะได้ quest มานะ โคลอนสองตัว บอสสองตัว แล้วก็มูสสองตัว อ๋อ ถ้าไปถึงไบรูแล้ว ลองไปหาเมนูดูนะ เขามีความรู้กว้างขวางมาก ถ้าอยากรู้อะไรก็ไปถาม ส่วนใหญ่ตอบได้เกือบหมดแหละ ทางนั้นก็เดินทางระวังด้วยนะ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ไปนะ ออกจากฐานทัพไบลูน ไปเอาละฮะ นี่ครับ เราก็จะมาเจอกับเมโน ยินดีต้อนรับ เรากำลังรอคุณอยู่เลย คุณนักผจญภัย ให้เมโนผู้รอบนิ้วสอนเรื่อง quest board ให้ อันนี้ก็จะเป็นการสอนต่างๆนะ ผมก็จะ skip เลยละกัน มันจะเป็นการสอนเกี่ยวกับ quest นะ ให้เราดูว่า quest มีอะไรมั่ง อืมอ๋อเกือบลืมไหนๆก็มีวาสนาได้พบกันแล้ว เอานี่ไปสิ เราก็จะได้ของมานะ ประมาณหกอย่าง ถ้าใช้ฐานทัพไบลูนก็จะสามารถกลับไปยังฐานทัพไบลูนที่อยู่ห่างไกลได้ทันที ไปสิ monster ที่วานาขอร้องให้ไปจัดการอยู่ที่ทุ่งราบมิเชนไม่ไกลจากที่นี่ ขอบคุณมากครับเอาละฮะเราก็จะได้ quest มาแล้วนะ แต่ อี พี นี้ก็ ก็ขอเบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เป็นการเกริ่นก่อนเข้าเนื้อเรื่อง ก็ยังก็ขอบคุณมากครับที่รับชม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไป ตีจาโค ตัวหนึ่ง เย่